วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันพุธที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยครับ ก่อนอื่นเลยครับ ไปสรุปผลงานเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนนะครับ เรียกกันว่า โอ้โห ถล่มทลายครับ ทั้งบอลเต็งบอลสเต็ปนะครับ เหลาร้อยหลาจัดให้แบบเต็มๆนะครับ ทางด้านของบอลเต็งเนี่ยก็เป็นทางด้านของปาตาปาครับ เหลาร้อยหลาจัดให้รองไปที่ราคาปปหรือครึ่งลูกนะครับ คู่นี้เป็นทางด้านของสลาเวียปาร์คบุกไปชนะยูนิยงเซงกิลุสได้นะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเข้ารอบไปนะครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบคัดเลือกนะครับทางด้านของสเต็ปครับ แตกไปสามตัวนะครับที่ให้ไว้คู่แรกเนี่ยคาราบาวคัพครับสโต๊กซิตี้ครับเจอกับทางด้านของคาสไลยูไนเต็ดนะครับสโต๊กก็กินกันแบบเต็มคำนะครับชนะไปสองประตูต่อศูนย์คู่นี้ให้ต่อที่ไม่เต็มนะครับน้ำสวยๆเกือบเต็มเลยนะครับ คู่สองคาร์ดิฟกับลีตอสโรเวอร์นะครับคู่นี้คาร์ดิฟเปิดบ้านชนะไปสองประตูต่อศูนย์ครับน้ำขาวๆสวยๆราคาชัดเจนแบบนี้ก็จัดไปนะครับแล้วก็คู่สุดท้ายครับโบโดกลิมครับสมชื่อจริงๆนะครับเจอกับทางด้านของจากเกียโรเนียในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบคัดเลือกนะครับเอาชนะไปได้ถึงสี่ประตูต่อหนึ่งคู่นี้เหลาร้อยหลามั่นใจนะครับกดไปที่ราคาลูกควบลูกครึ่งครับน้ำเกือบเต็มสวยๆนะครับกินกันแบบเต็มคำจังหนับหน้าบานหวานฉ่ำกันสบายใจกลางเดือนแบบนี้นะครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับมีมาฝากกันสี่คู่นะครับ คู่แรกเป็นทางด้านของ ซุปเปอร์คัพนะครับยูฟ่าซุปเปอร์คัพ รอบชิงชนะเลิศเป็นเรอัลมาดริดครับแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับเจอกับทางด้านของอาตาลันตาแชมป์ยูโรป้านะครับแข่งกันที่โปแลนด์นะครับคู่นี้ คู่สองไปกันที่คาราบาวคัพอังกฤษนะครับเฮาซิตี้เปิดบ้านรับการเยือนของเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ครับคู่นี้ราคาสวยนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ คู่สามเป็นพลีมัสเจอเชลแนมนะครับลูกทีมของเวนรูนี่วันนี้จะเป็นยังไงนะครับ คู่ต่อไปก็เป็นทางด้านของลีดยูไนเต็ดครับเปิดบ้านรับการเยือนของมิดเดิลสโบรนะครับลีดก็หล่นไปอยู่แชมเปี้ยนชิพแล้วนะครับวันนี้เจอทีมจากแชมเปี้ยนชิพเหมือนกันเลยนะครับทั้งหมดสี่คู่ค่ำคืนนี้ครับอัดแน่นจัดเต็มกันอีกเช่นเคยครับ
สำหรับพี่ๆท่านไหนสนใจจะเข้าร่วมรับทัศนะเพิ่มเติมนะครับรวมถึงทางด้านของทีเด็ด วี พี ของเหลาร้อยหลานะครับสามารถสอบถามกันมาได้ที่บ้านเขียวของเหลาร้อยหลาครับที่ แอทไซน์ หนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ นะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับท่านไหนไม่มีเวลาที่จะวิเคราะห์ไม่มีเวลาที่จะดูคลิปนะครับก็สามารถสอบถามกันมาได้เลยครับทีเด็ด วี พี ทั้งบอลเต็งบอลสเต็ปจัดกันแบบจังหนับรับตังที่นี่ครับเหลาร้อยหลานะครับ
ไปเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนนะครับเรอัลมาดริดกับอาตาลันตาในยูฟ่าซุปเปอร์คัพครับ แชมป์ใหญ่กับแชมป์เล็กนะครับแชมป์ถ้วยยูฟ่าใหญ่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอย่างเรอัลมาดริดนะครับวันนี้เจอกับแชมป์ยูโรป้าอย่างอาตาลันตานะครับคู่นี้เจอกันมาครั้งล่าสุดครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับเป็นทางด้านของเรอัลมาดริดครับชนะได้ทั้งไปและกลับนะครับ สามหนึ่ง นัดล่าสุดที่เล่นในบ้านมาดริดนะครับก่อนหน้านั้นมาดริดบุกไปเยือนอาตาลันตาชนะได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ผลงานของเรอัลมาดริดนะครับในการอุ่นเครื่องสามนัดที่ผ่านมาเนี่ยเอาชนะเชลซีครับนัดล่าสุดเนี่ยสองประตูต่อหนึ่งนะครับก่อนหน้านั้นแพ้บาร์ซ่าในเอลกาซิโกที่อุ่นเครื่องที่สหรัฐอเมริกานะครับสองประตูต่อหนึ่งแล้วก็แพ้ให้กับ เอ ซี มิลานครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับอุ่นเครื่องไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ยิงไปแค่สามประตูเท่านั้นนะครับโดนไปถึงห้าประตูสำหรับเรอัลมาดริดอุ่นเครื่องไม่เยอะนะครับเพราะว่าลูกทีมเนี่ยติดทีมชาติเล่นทั้งบอล ยูโรนะครับเล่นทั้งทางด้านของโคปาอเมริกานะครับทางด้านของอาตาลันต้าบ้างนะครับผลงานสามนัดล่าสุดเนี่ยอุ่นเครื่องแพ้ให้กับซังเปาลีครับ ศูนย์สาม แพ้ปาม่าครับ สี่หนึ่ง แล้วก็เสมอกับอักมานะครับสองประตูต่อสอง ก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสำหรับทางด้านของอาตาลันตาผลงาน แล้วก็ผู้เล่นเนี่ยบาดเจ็บเยอะนะครับไปดูตัวผู้เล่นกันต่อครับสำหรับคู่นี้นะครับ มาดริดครับมาในรูปแบบ สี่สามสาม ครับเต็มระบบนะครับไม่มีผู้เล่นที่รายงานว่าจะลงสนามไม่ได้เหลือเพียงแค่เราเช็คอาการบาดเจ็บของอาราบาคนเดียวนะครับ หลังสี่ตัวนะครับเป็นทางด้านของเมนดี้ครับโรดิเกอร์มิลิเตาคาวาฮาวนะครับผู้รักษาตัวเป็นกูตัวเหมือนเดิม กองกลางครับอัดกันมาแน่นๆเลยนะครับคุมจังหวะโดยทางด้านของโมลิชนะครับตัวเก๋าอยู่แล้วครับจูดบิลลิงแฮมก็ลงสนามนะครับรวมถึงทางด้านของวาเวเด้ด้วยนะครับ เกมรุกครับเรียกกันได้ว่าจรวดทั้งนั้นเลยนะครับสามตัวข้างหน้าเนี่ยนำโดยวินิซิอุสจูเนียร์ครับคิลิอันเอ็มบัปเป้ครับ แล้วก็ทางด้านของโรดิโก้นะครับ อาตาลันต้ามาในรูปแบบ สามสี่สองหนึ่ง นะครับ ผู้รักษาตัวเป็นมาโซ่นะครับแล้วก็หลังเนี่ยใช้สามตัวนะครับใช้ฟูลแบ็กเติมขึ้นไป หลังสามตัวก็มีทางด้านของอิซักนะครับจิมซิตี้แล้วก็ทางด้านของ โคลาซิเนกนะครับแดนกลางอัดมาสี่ตัวเพื่อมาสู้แย่งบอลในแดนกลางนะครับมีทางด้านของเอเดอร์สันจับคู่กับพาซาลิกครับทางด้านขวาเป็นสปาคอตต้าแล้วก็ทางด้านซ้ายเป็นทางด้านของ ลักเกอรี่นะครับ เกมรุกครับมีทางด้านของ คาเทลเลลี่นะครับแล้วก็ลุกแม่นหน้าเป้าใช้ทางด้านของเลเตกุยนะครับ ที่เหลือเนี่ยเจ็บเพียบเลยครับไม่ว่าจะเป็นสกามาก้านะครับสกาวินนี่รวมถึงทางด้านของซานิโอโลด้วยนะครับมาดริดดูดีกว่านะครับสภาพทีมคู่นี้ราคาที่เปิดมาครับก็เป็นทางด้านของเรอัลมาดริดนะครับเปิดต่อมาที่เม็ดเต็มนะครับไหลขึ้นไปที่ลูกควบลูกครึ่งน้ำเต็มๆนะครับน้ำล้นอีกต่างหากสกอร์สูงสามเม็ดเต็มครับน้ำเต็มนะครับสองลูกครึ่งควบสามน้ำบวกสิบคู่นี้อาจจะมีสกอร์กันทั้งสองฝั่งนะครับทางด้านของอาตาลันต้าครับถือว่าเป็นบอลรองเกือบช่วงตัวนะครับ ถึงช่วงตัวกว่าด้วยซ้ำนะครับคู่นี้ยังมองว่ามาดริดครับเก้าสิบนาทีน่าจะพอมีประตูอยู่บ้างนะครับครึ่งแรกอาจจะให้ต่ำที่ลูกควบลูกครึ่งน้ำขาวๆนะครับสูงครึ่งแรกกดสกอร์ต่ำกันรอไว้ได้เลยนะครับแต่ทางด้านของสกอร์สูงเนี่ยยังไม่ชัวร์นะครับว่าจะถึงสามเม็ดหรือเปล่านะครับ ก็ยังไม่น่าจะลงทุนเท่าไหร่แต่ราคาแฮนดิแคปของมาดริดวันนี้เนี่ยน่ากดนะครับเม็ดเต็มน้ำเกือบขาวครับ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า สวยๆก็กดได้นะครับลูกควบลูกครึ่งกดที่น้ำล้นๆเนี่ย สวยเลยนะครับลุ้นเม็ดสองไม่น่ายากครับสำหรับมาดริดวันนี้น่าจะเต็มคำพอดีเพราะฉะนั้นคู่นี้เหลาร้อยหลาให้ต่อที่เรอัลมาดริดครับราชันชุดขาวชิวชัยแน่นอนครับไปต่อกันที่คาราบาวครับของอังกฤษนะครับหรือลีกคัพนะครับคู่แรกเฮาซิตี้ครับเจอกับทางด้านของเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ครับคู่นี้เจอกันมาสิบนัดหลังครับเฮาซิตี้ชนะไปห้าเลยนะครับเสมอสามเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ชนะไปสองนัดแต่นัดล่าสุดครับเป็นทางด้านของเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ชนะไปสามประตูต่อหนึ่งก่อนหน้านั้นเฮาซิตี้เปิดบ้านชนะไปถึง สี่สอง นะครับคู่นี้สองนัดล่าสุดสกอร์สูงทั้งนั้นเลย ผลงานของเฮาซิตี้ครับอุ่นเครื่องมายังไม่ชนะใครนะครับแล้วก็นัดล่าสุดเปิดฤดูกาลเนี่ยเสมอกับบริสตอลซิตี้ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ ผลงานในอุ่นเครื่องเนี่ยแพ้เรดดิ้งนะครับเสมอฟิออเรนติน่า สองสอง แพ้นิวคาสเซิล ศูนย์สอง ครับแพ้ดอนคาเตอร์ สี่ศูนย์ แพ้เฟเนบาเช่ถึงห้าประตูต่อหนึ่งครับหลังค่อนข้างที่จะรั่วทีเดียวเชฟฟิลด์เวนส์เดย์บ้างครับนัดล่าสุดเนี่ยพลิกชนะทางด้านของพลีมัธ ทีมของเวนรูนี่นะครับถึงสี่ประตูต่อศูนย์นะครับเปิดบ้านถล่มไปเลยนะครับก่อนหน้านั้นอุ่นเครื่องเนี่ยแพ้กับเรดบูลซัลบวก สี่ศูนย์ นะครับเสมอเลกาเนสนัดล่าสุด เสมอกับเวเดอร์เบรเมนนะครับเจอทีมใหญ่ก็ไม่ยั่นนะครับสำหรับเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ผลงานดีครับแล้วก็เล่นกันค่อนข้างที่จะเข้าขานะครับ คู่นี้ราคาที่เปิดมานะครับเป็นทางด้านของเฮาซิตี้ครับเปิดต่อมาที่ราคาปปนะครับ น้ำ ล้น ราคาเสมอเนี่ยน้ำบวกสิบแฮนดิแคปยังมองว่าเฮาซิตี้ครับเสือน้อยวันนี้อาจจะมีพิษมีภัยอยู่นะครับมีพิษสงอยู่สกอร์สูงอยู่ที่สองลูกครึ่งครับ น้ำขาวคู่นี้มันเป็นบอลนัดเดียวแล้วก็เป็นบอลถ้วยเลยครับ เหลาร้อยหลาก็ยังมองว่าเชฟฟิลด์เวนส์เดย์นะครับกินมุมกินหูดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้รองที่เชฟฟิลด์เวนส์เดย์ครับราคาปปน้ำบวกสิบสวยๆครับไปต่อกันอีกหนึ่งคู่ครับพลีมัธครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของเชลแนมนะครับทีมต่างลีกกันนะครับพลีมัธ อยู่แชมเปี้ยนชิพนะครับทางด้านของ พีมทางด้านของเชลแนมนะครับอยู่ลีกทูนะครับวันนี้วนมาเจอกัน คู่นี้เจอกันมาครั้งล่าสุดนะครับเป็นพลีมัธเนี่ยถล่มไปถึง ห้าหนึ่ง ในการอุ่นเครื่องนะครับก่อนหน้านั้นเล่นบอลถ้วยเล็กของอังกฤษนะครับเสมอกันไปในบ้านพลีมัธ หนึ่งหนึ่ง เจอกันในดิวิชั่นหนึ่งนะครับฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นทางด้านของพลีมัธครับชนะได้ สี่สอง แล้วก็ หนึ่งศูนย์ นะครับไปกลับเลย ผลงานของพลีมัธครับอุ่นเครื่องเนี่ยมีชนะมิลตันคีดอนนะครับทอคียูไนเต็ดชนะเชลแนมถึง ห้าหนึ่ง นะครับ ที่แพ้เนี่ยแพ้บริตอโลเวอร์นะครับสองประตูต่อหนึ่งแล้วก็นัดเปิดฤดูกาลแพ้นะครับแพ้ให้กับเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ไปถึง สี่ศูนย์ เชลแนมบ้างครับผลงานดีนะครับสองนัดล่าสุดชนะรวดนะครับยิงเกินสองเม็ดทุกนัดเลย นัดล่าสุดเนี่ยเปิดฤดูกาลชนะนิวพอร์ตเคาน์ตี้ไปสามประตูต่อสองก่อนหน้านั้นเปิดบ้านชนะน็อตแฮมตันไปในการอุ่นเครื่องนะครับสองประตูต่อสองแพ้บริสตอลซิตี้ครับสามประตูต่อศูนย์นะครับ ก็ถือว่าต่างลีกกันนะครับคู่นี้ราคาที่เปิดมาเป็นพลีมัตนะครับพลีมัตเปิดต่อมาที่ราคาครึ่งควบลูกนะครับน้ำขาวสกอร์สูงสองลูกครึ่งควบสามคู่นี้น่ากดสกอร์สูงมากกว่านะครับ บุกเข้าใส่กันเกมรับไม่ค่อยดีเหมือนกันทั้งคู่นะครับน้ำเกือบลบสิบสวยๆนี่กดสกอร์สูงที่สองลูกครึ่งควบสามนะครับคู่นี้เนี่ยก็ยังมองว่าพลีมัตอันดับเหนือกว่าเยอะนะครับต่างลีกด้วยแต่ช่วงนี้นะครับ เวนรูนี่ทำทีมเนี่ยไม่รู้ว่าจะยังไงนะครับยังไม่ค่อยจะลงตัวเท่าไหร่งั้นขอรองละกันนะครับกัดฟันรองที่ราคาครึ่งควบลูกครับน้ำเกือบเต็มสวยๆกับเชลแนมทาวครับไปปิดท้ายกันที่คู่สุดท้ายครับลีดยูไนเต็ดวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของมิดเดิลสโบรนะครับ คู่นี้เจอกันมาสามนัดล่าสุดลีดทั้งนั้นนะครับลีดชนะ สี่สาม นัดล่าสุดในลีกแชมเปี้ยนชิพนะครับก่อนหน้านั้นก็เปิดบ้านชนะไป สามสอง สกอร์สูงมาสองนัดเหมือนกันเลยนะครับสิบนัดหลังเจอกันลีดชนะไปห้าครับเสมอสามมิดเดิลสโบรชนะไปสองนะครับ ผลงานของลีดยูไนเต็ดนะครับเปิดฤดูกาลเนี่ยเสมอพอร์ตมัธครับ สามสาม ก่อนหน้านั้นอุ่นเครื่องชนะทั้งสองนัดนะครับชนะบาเลนเซียนัดล่าสุด สองหนึ่ง ครับ ก่อนหน้านั้นชนะฮาโกเลตทาวไป สามศูนย์ นะครับ ผลงานของมิดเดิลสโบรบ้างนะครับ ไม่ยิ่งหย่อนกว่ากันเลยนะครับนัดเปิดฤดูกาลเนี่ยชนะสวอนซี หนึ่งศูนย์ นะครับทีมค่อนข้างที่จะลงตัวทีเดียวนะครับสำหรับมิดเดิลสโบร ก่อนหน้านั้นนะครับ อุ่นเครื่องเนี่ยชนะฮีเลนวินไป หนึ่งศูนย์ ครับเสมอฮาโกเลตทาวไป ศูนย์ศูนย์ ชนะดอนคาร์เตอร์ถึง ห้าสาม นะครับ คู่นี้ราคาที่เปิดมาเป็นเจ้าบ้านอย่างลีดยูไนเต็ดนะครับราคาเม็ดเต็มน้ำเกือบเต็มนะครับให้ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด เท่านั้นไม่ให้น้ำเต็มด้วยนะครับแต่มิดเดิลสโบรเนี่ยอยู่ที่น้ำขาวถ้วนเลยนะครับ เรียกกันได้ว่าค่าน้ำเนี่ยเฉียดฉิวกันมากครับแต่แฮนดิแคปมองว่าลีดยูไนเต็ด ชนะแน่ครับในบ้านวันนี้สกอร์สูงสามเม็ดเต็มน้ำไม่เต็มด้วยนะครับคู่นี้ก็ยังมองว่าทางด้านของลีดยูไนเต็ดเหนือกว่านะครับแต่ช่วงนี้เนี่ยมิดเดิลสโบรเล่นกันลงตัวมากนะครับอยากรองเหมือนกันเม็ดเต็ม ถ้าแพ้แพ้ลูกเดียวก็ถือว่าเจ้าไปนะครับแต่ถ้าเสมอออกเสมอเนี่ยกินเต็มๆเลยนะครับ รอเจ้ารอเจี๊ยเนี่ยอยากอยู่ลีดเหมือนกันต่อขาดมาแบบนี้แต่ก็ขอกัดฟันรองอีกหนึ่งคู่ครับ ให้รองที่มิดเดิลสโบรครับราคาเม็ดเต็มน้ำขาวครับคู่นี้ครับ ครบจบเรียบร้อยครับค่ำคืนนี้ทั้งหมดสี่คู่นะครับไปทบทวนกันอีกทีหนึ่งครับคู่แรกครับ ยูฟ่าซุปเปอร์คัพนะครับรอบชิงชนะเลิศผู้ชนะจากทางด้านของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับเจอผู้ชนะจากยูโรป้าหรือมาดริดครับ เปิดราคามาหนึ่งเม็ดกับอาตาลันตาคู่นี้ก็ยังมองว่าเรอัลมาดริดนะครับน่ามีแบบมันๆมากกว่านะครับเกมรุกที่เห็นเนี่ยวินิซิอุสจูเนียร์เอ็มบัปเป้โรดิโก้ครับเร็วทั้งนั้นนะครับไม่รู้ว่าวันนี้เนี่ย กองหลังอาตาลันตาจะวิ่งทันหรือไม่นะครับ หนึ่งเม็ดเต็มหน้าเอาอยู่ครับกินเต็มคำที่ สองศูนย์ นะครับให้ต่อที่เรอัลมาดริดราชันชุดขาวครับราคาเม็ดเต็มหรือลูกควบลูกครึ่งนะครับ คาราบาวครับของอังกฤษนะครับเฮาซิตี้เจอเชฟฟิลด์เวนส์เดย์คู่นี้ขอรองเชฟฟิลด์ละกันนะครับ ชอบมากนะครับในนัดที่ผ่านมาเล่นดีมากนะครับรองที่ราคาปปครับ คู่ต่อไปครับ พลีมัธกับเชลแนมนะครับคู่นี้เนี่ยก็เป็นบอลต่างลีกกันนะครับแชมเปี้ยนชิพเจอลีกทูพลีมัธเจ้าบ้านนะครับภายใต้การคุมทีมของเวนรูนี่นัดที่ผ่านมาเนี่ยเละเทะนะครับแพ้มา สี่ศูนย์ นัดนี้เปิดต่อมาครึ่งควบลูกนะครับต่อเกือบขาดนะครับเหลืออีกนิดนึงเหมือนล่อตาล่อใจนะครับ ให้รถแห่รถพ่อป่าไปพีมัสแต่เหล่าร้อยหลากัดฟันรองครับสำหรับคู่นี้อาจจะหูแหว่งไปข้างนึงเอาหูแรกละกันนะครับให้รองที่เชลแนมทาวครับราคาครึ่งควบลูกครับแล้วก็คู่สุดท้ายครับลีดยูไนเต็ดกับมิดเดิลสโบรครับ คู่นี้อยากต่อมากเลยครับราคาไหลเป็นโอ้น้ำตกเลยนะครับ จากครึ่งควบลูกไหลขึ้นเป็นหนึ่งเม็ดเต็มนะครับไหลไกลทีเดียวมิดเดิลสโบรมันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับก่อนเตะนี่เดี๋ยวเช็คให้อีกทีแต่คู่นี้ขอกัดฟันรองมิดเดิลสโบรก่อนละกันนะครับราคาหนึ่งเม็ดเต็มครับไม่เจ้าก็เจี๊ยะเลยครับครบจบเรียบร้อยครับค่ำคืนนี้ทั้งหมดสี่คู่นะครับ ผลงานเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เรียกว่าอิ่มหนำสำราญกันไปหลายวันเลยครับสำหรับ เอฟ ซี เหล่าร้อยหลานะครับแล้วก็พี่ๆท่านไหนครับ อยากให้เหล่าร้อยหลาดูแลนะครับส่งบอลเต็งบอลสเต็ปให้เนี่ยก็สามารถสอบถามกันมาได้ที่ แอทไซน์ ครับหนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ นะครับมีบอลเต็งบอลสเต็ปแบบสำเร็จรูปรอรับตังกันแบบเน้นๆแบบนี้ทุกวันนะครับ สามารถทักทายกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับดูบอลกันให้สนุกครับพรุ่งนี้ตื่นมารับตังครับสวัสดีครับ